ทำบุญยุคใหม่ สไตล์ New Normal พระราชธรรมนิเทศ หรือพระพยอมกัลยาโณ เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว ได้ออกเชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชน ให้ร่วมทำบุญในรูปแบบใหม่ สไตล์ New Normal ที่สอดคล้องกับสภาวะวิกฤตของเมืองไทยในปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้การร่วมกันทำบุญของผู้ศรัทธาต้องเว้นระยะห่าง และมีการจัดการอย่างปลอดภัย ทั้งนี้ทางพระพยอมกัลยาโณผุดไอเดีย มอบให้ได้กลับกับการทำบุญถวายสังฆทาน กระเช้าผลไม้ที่นำมาสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยรอบพร้อมสร้างอาชีพให้ชาวบ้านทำให้การทำบุญในยุคใหม่ได้ทั้งบุญและได้ทั้งอิ่มท้องแถมยังสร้างประโยชน์แบบวงกว้างนอกจากนี้ที่นี่นับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจในจังหวัดนนทบุรีอีกด้วยนั่นเองหากใครสนใจอยากร่วมทำบุญสามารถเดินทางไปได้ที่วัดสวนแก้วตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและการบริจาคสมทบทุนมูลนิธิวัดสวนแก้วได้ที่เบอร์ 02-595-1444